ใครที่มองหารถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันแนะนำคันนี้เลยค่ะ กับ Toyota Yaris a t i v 1.2 S Auto ปี 2018.19 คันนี้เป็นรถบ้านด้วยนะคะ มาในราคาพิเศษเพียง 345,000 บาท จัดไฟแนนซ์ผ่อนเริ่มต้น 6,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยของรถคันนี้กันค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ และไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ด้านข้างนะคะ ได้เป็นล้ออลลอยขอบ 15 ค่ะซีรีส์ยางอยู่ 185/60 R15 นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มือจับประตูโครเมียมนะคะ คันนี้มีการติดตั้งกันสาดมาเรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันด้านในกันค่ะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ เป็นพวงมาลัยเดิมมาจากโรงงานเลยค่ะ จอกลางค่ะ เป็นระบบทัชสกรีนนะคะ รองรับ FM AM AUX Bluetooth ค่ะ แอร์ปรับออโต้ เกียร์ออโต้ค่ะ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ส่วนภายในห้องโดยสารค่ะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังค่ะ สีดำเดินด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ตนะคะ เบาะไม่มีขาด ไม่มีแตก ไม่มีฉีกค่ะ สภาพคือพร้อมใช้งานลูกค้าที่ได้ไปนะคะนำไปใช้งานได้เลย สีสันรอบคันค่ะ ถือว่าสวยค่ะ ด้านหลังนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ LED ค่ะ ได้ไฟทับทิมคู่หลังมาแล้วนะคะ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพค่ะ ไม่สะดวกมาทางเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างค่ะ รถไม่มีชนหนักตัดต่อจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้า BK Center Car ค่ะ รับไปเลย ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการนะคะ ฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยค่ะ และช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปีเต็มๆเลยนะ สนใจรีบโทรมาที่เบอร์ 0842511486 ได้เลยค่ะ